ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ StickyRice Gaming เนาะมาอยู่กับเกมเศรษฐีอีกเช่นเคย มื้อนี้จะมารีวิวอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ เป็นอีเวนต์จีข้างล่างเนาะมีจีข้างล่างเข้ามาใหม่ 2 อันก็คือ มีดปาดาวกระจายกับ การ์ดเชิญวิญญาณ ปาร์ตี้เนาะการ์ดปาร์ตี้ <laughs> การ์ดเชิญปาร์ตี้วิญญาณเนาะ โอเค เอาผิดอีก ซึ่งจะมี ให้แลกเป็นแบบซุปเปอร์อีกเนาะได้เสียเงินอีกถ้าว่าไผสิตามหา ซึ่งจะได้เปอร์เซ็นต์ที่ว่าหลายขึ้นกว่าเก่า เอามาเบิ่งเลยเนาะ skill มีหยังแหน่ โอ้อยู่เสือ เอามาเบิ่งเลยว่ามีความสามารถหยังแหน่เนาะจีข้างล่าง มาใหม่เนาะ เบิ่งแบบซุปเปอร์เนาะสำหรับการ์ดเชิญปาร์ตี้วิญญาณซุปเปอร์นี่ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 70% จ่าย 70 ของค่าพันทางพื้นฐาน 70% ของค่าพันทางพื้นฐานและ ซุ่มเรียกฝั่งตรงข้าม 1 คนเนาะมาตก พื้นที่ของฉันรับมาเบิ้ล 85% ของค่าก่อสร้าง ความสามารถก็คือการ์ดเชิญ <laughs> ทั่วไปนั่นแหละเนาะ ถ้าว่าไผมีการ์ดเชิญ ปาร์ตี้ อาร์เมอร์เนาะหรือว่าการ์ดเชิญที่ว่าเข้ามา ใหม่ มันตัวนี้เนาะ ไผมีแล้วก็ผ่านก็ได้เนาะถ้าว่าไผอยากตามหาหรือว่ายังบ่มีก็ สามารถตามหาได้เนาะการ์ดเชิญตัวนี้มาเบิ่งแบบธรรมดา มีโอกาสเพียงแต่ 60% เนาะเปอร์เซ็นต์ลดลง 10% แล้วก็จ่ายค่าพันทาง 70% ของ ค่าพันทางพื้นฐานเรียกฝ่ายตรงข้าม 1 คนมาตกแลนด์มาร์คของเส้น มาตกแลนด์มาร์คของฉันรับมาเบิ้ล เท่ากับ 75% ของค่าก่อสร้างเนาะ เปอร์เซ็นต์ลด7ลด อันละ 10%เนาะ เอามาเบิ่งจี ที่ว่ามาใหม่เป็นมีดปาดาวกระจายเนาะ เมื่อตก แลนด์มาร์คของฉันโอกาส 70% เส้นสร้างเครื่องหมายให้กับ ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม เมื่อเริ่ม turn โอกาส 65% ย้ายไปยังแถว ฝ่ายตรงข้ามที่มีเครื่องหมายเนาะย้าย ถ้าว่าย้ายบ่ออกเนาะมันจะเติบโต 15% skill คล้ายๆกับดาร์กเลนเนาะ skill คันสร้างเครื่องหมายของดาร์กเลนแต่ว่ามันจะตัวดาร์กเลนมันจะ สร้างเครื่องหมายในแถวเนาะ แต่ว่า ตัวนี้จะมันตัวเครื่องหมายของตัวเองแหละสร้างเครื่องไม้แบบสุ่มเนาะ ถือว่า บ่น่าสนใจปานใดเนาะ บ่ค่อย โหดปานใด แบบธรรมดานี่โอ้เปอร์เซ็นต์ลดหลายเนาะตัวนี้ 50% จาก 70 เหลือ 50 แล้วก็ โอกาส 50ย้ายไปทางฝั่งตรงข้ามที่มีเครื่องหมายตัวนี้บ่มีเติบโตอีกคือว่าถ้าว่าไผสิตามหานี่มันต้องได้หาแบบซุปเปอร์เนาะแบบธรรมดานี่บ่แนะนำเลยเนาะ ส่วนตู้ก็คือสิ ข้ามเลยเนาะอีเวนต์นี่ผ่าน <laughs> เพราะว่าเพชร ก็มีน้อย คือสิผ่านแหละถ้าเบิ่งอีเวนต์ต่อไปเนาะว่าสิปิด ว่าสิตามหาหรือบ่ มี หยังเข้ามาแน่เนาะเบิ่งประกาศ เบิ่งตามหาก่อน ว่าหาหยังแหน่ ต้องได้หาคันว่า ชิ้นส่วนดาวกระจาย CS 4 อันเนาะเพื่อมาแลกเอามีดปาดาวกระจาย และตัวนี้ก็ต้องได้หาชิ้นส่วนบับเบิลวิญญาณ 4 อันมาแลกเอา การ์ดเชิญปาร์ตี้วิญญาณเนาะ ชิ้นส่วน S นี่มันจะได้มามันต้องมี A 3 อัน A บวก 2 อันเนาะจังได้ ถือว่ายากเติบเนาะถ้าว่าไผที่เพชรน้อยๆเพชร ขั้นต่ำนี่คันว่าอยากได้แท้ๆมัน คิดว่านี่ต้องประมาณ 4,000 ขึ้นไปเนาะจังหา 4,000 นี่ก็ยังว่าบ่อยากได้ละ 5,000 ขึ้นไปนี่มันโอเคเนาะมีโอกาสได้สูงอยู่ แล้วก็มีแบบซุปเปอร์อีกเนาะ <laughs> แบบซุปเปอร์มาให้เสียเงินอีกถ้าว่าไผสิตามหา มีดปาดาวกระจายนี่แนะนำต้องเป็นซุปเปอร์เท่านั้นเนาะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยหลุดหลายเนาะถ้าว่าการ์ดเชิญนี่ แบบธรรมดานี่ก็ใช้ได้อยู่เนาะ 60% นี่แต่ว่าก็ แนะนำเป็นซุปเปอร์จะดีกว่าเนาะมาเบิ่งซุปเปอร์นี่มัน โอ้ซุปเปอร์ <laughs> มาให้เติมในราคาโอ้ตัวนี้เป็นเงินดง ก็สิเงินไทยก็ประมาณ89 บาทเนาะ89 บาท เติมเป็นแบบซุปเปอร์ เบิ่งประกาศมีหยังเข้ามาให้สนใจ ประกาศ ประกาศนี่ ตัวนี้มัน ออปชั่นนี่ว่า ถ้าว่าแลกมีดปากกระจายเนาะแบบซุปเปอร์เดี๋ยวแบบธรรมดาจะมีออปชั่น3อันมาให้เลือกเนาะ แบบธรรมดาเนี่ยจะมี1นี่มัน 15% ยกเลิก สกิลเรียกของฝั่งตรงข้ามเนาะ แล้วก็ตัวที่2นี่มัน ทอยเต๋า double 28ตัวที่3มัน 70%ทำลายการนางฟ้าเนาะ แบบซุปเปอร์นี่มัน 20%ยกเลิกสกิลเรียกของฝั่งตรงข้าม โอกาสทอยเต๋า double 30%และตัวที่3มัน 75%ทำลายการนางฟ้า อยากได้ double เนาะ <laughs> แต่ว่าบ่ได้ตามหาเนาะผ่านอีเวนต์นี่ ถ้าว่าไผปิด อีเวนต์เนาะมีดปาดาวกระจายธรรมดาก็จะได้รับ100เพชรเนาะ ถ้าว่าปิดแบบซุปเปอร์อีกจะได้100เพชรเนาะ ถ้าว่าปิดการ์ดเชิญปาร์ตี้วิญญาณนี่จะได้รับ100เพชรแบบซุปเปอร์จะได้รับอีก100เพชรเนาะ ข่อยคือสิบ่ปิดแล้วเนาะ ก็คือสิเบิดซ้ำนี่เนาะเป็นจั่งใด สามารถคอมเมนต์ติชมได้เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบใจ